สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ เรามีที่ดินสวยๆค่ะ โครงการใหม่แปลงแปลงเล็กนะคะหนึ่งร้อยตารางวาราคาพิเศษค่ะ ตรงนี้อยู่ที่ตำบลนาหินลาดค่ะอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ เราแบ่งในเนื้อที่หนึ่ง ร้อยตารางวานะคะ แปลงละ ห้าแสน บาทนะคะ พร้อมโอนมีโฉนดคุดแดงนะคะ ตรงนี้ตลอดเส้นทางนะคะก็จะ มีหมู่บ้านแล้วก็มีรีสอร์ทนะคะ เห็นวิวทิวเขาใหญ่ สวยงามมากเลยนะคะ ไฟฟ้าหน้าที่ค่ะนะคะ น้ำไฟพร้อมเลยค่ะ ตรงนี้ใครกำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กนะคะ ราคาเบาๆ แปลงละ ห้าแสน มีโฉนดคุดแดง ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ สามารถติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ